จากที่ได้ไปศึกษาดูงานและเก็บรวบรวมข้อมูล พบปัญหาที่เกี่ยวกับกลุ่มอาชีพคนเลี้ยงผึ้งดังนี้ ปัญหาสิ่งแวดล้อมทางด้านกายภาพ คือปัญหาสิ่งแวดล้อมรอบตัวผู้ปฏิบัติงานในขณะที่ทำงานได้แก่ เสียงดัง ความร้อน ความสั่นสะเทือน แสงสว่าง ตลอดจนเครื่องมือเครื่องจักร ปัญหาที่พบในกลุ่มคนเลี้ยงผึ้ง หนึ่ง อันตรายจากอากาศร้อนที่อบอ้าวในช่วงฤดูร้อน และการสวมชุดที่แน่นหนา ร่วมกับการได้รับไอร้อนจากการต้มฟีโรโมน สอง อันตรายจากควันจากการทำฐานรองโกนผึ้ง สาม อันตรายจากแสงและรังสีจากการทำฐานรองโกนผึ้ง สี่ อันตรายจากเสียงในการทำโกนผึ้ง ต้องมีการเลื่อยไม้เพื่อนำมาประกอบเป็นโกนผึ้ง การป้องกันและการแก้ไขปัญหาทางด้านกายภาพ ในที่นี้จะขอพูดถึงโรคฮีทสโตรกหรือโรคลมแดด ซึ่งเป็นอันตรายที่พบได้บ่อยในช่วงหน้าร้อน เกิดจากการอยู่ท่ามกลางอากาศร้อนมากเกินไป ทำให้ร่างกายเกิดภาวะอุณหภูมิร่างกายสูงมากกว่าปกติ ซึ่งผู้ปฏิบัติงานสามารถสังเกตอาการและอาการแสดงของโรคได้ดังนี้ มีอาการเหนื่อย หายใจเร็ว ใจสั่น ปวดศีรษะ เวียนศีรษะหน้ามืด และไม่มีเหงื่อออก ให้ท่านหยุดทำกิจกรรมในกรณีที่สวมชุดแน่นหนา ให้ถอดเสื้อคลุมออกและไปนั่งพักในที่ร่ม สอง ดื่มน้ำให้มากๆ อย่างน้อย แปด แก้วต่อวัน และควรพกน้ำดื่มไปด้วยขณะปฏิบัติงานกลางแจ้ง ในกรณีที่เกิดอาการของโรคฮีทสโตรก วิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนนำส่งโรงพยาบาลดังนี้ หนึ่ง นำผู้ป่วยเข้าที่ร่ม สอง นอนราบยกเท้าสูงทั้งสองข้าง สาม ถอดเสื้อคลุมหรือถอดเสื้อผ้าออก สี่ ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดตัว อาจจะใช้น้ำเย็นหรือน้ำแข็งประคบบริเวณซอกคอ ขาหนีบ หรือรักแร้ ห้า หากอาการไม่ดีขึ้นรีบนำส่งโรงพยาบาล อันตรายจากการเชื่อมโลหะ การป้องกันและการแก้ไขปัญหา หนึ่ง สวมใส่ชุดป้องกันอันตราย ใส่ถุงมือกันความร้อน มีอุปกรณ์ปิดจมูก แว่นตา กระบังหน้าที่ป้องกันอันตรายจากแสงรังสีอัลตราไวโอเลต สอง ผู้ที่อยู่บริเวณใกล้เคียงไม่ควรมองแสงด้วยตาเปล่า สาม บริเวณทำงานเชื่อมไม่ควรเปียกชื้น เพราะจะทำให้ไฟฟ้าดูดผู้ปฏิบัติงานและบุคคลอื่นได้ สี่ เครื่องเชื่อมไฟฟ้าควรจัดตั้งในที่ที่มีอากาศถ่ายเทสะดวก ห้า สวมอุปกรณ์ป้องกันเสียง เช่น เอียร์ปลั๊ก ตัวเสียบหู และชุดเคลือบหูเพื่อลดเสียงดัง ปัญหาสิ่งแวดล้อมทางด้านเคมี คือ ปัญหาทางด้านเคมีที่เกี่ยวข้องกับผู้ปฏิบัติงาน เช่น สารเคมีที่ใช้ สารเคมีที่เป็นผลผลิต สารเคมีที่เป็นของเสียที่ต้องกำจัด เช่น สารตะกั่ว สารปรอท สารเคมีนั้นอาจอยู่ในรูปของก๊าซ ฝุ่น ละออง ควัน หรืออยู่ในรูปของของเหลว เช่น ตัวทำละลาย กรดด่าง ปัญหาสิ่งแวดล้อมทางด้านเคมีที่พบในกลุ่มคนเลี้ยงผึ้ง หนึ่ง อันตรายจากฝุ่นที่เกิดจาก พี เอ็ม สองจุดห้า ที่มีค่อนข้างมากในอากาศ ฝุ่นจากการเดินทาง ฝุ่นควันจากไฟป่า และฝุ่นจากการเลื่อยไม้ในการทำโกนผึ้ง สอง อันตรายจากการใช้น้ำมันเครื่องหรือน้ำมันหล่อลื่นที่ผ่านการใช้งานมาแล้ว ที่นำมาหยอดใส่ที่รองขาของฐานรองโกนผึ้ง การป้องกันและการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมทางด้านเคมี การระคายเคืองระบบทางเดินหายใจ ผู้ปฏิบัติงานสวมหน้ากากอนามัย หรือหน้ากาก เอ็น เก้าห้า เฝ้าระวังติดตามสถานการณ์ค่า พี เอ็ม สองจุดห้า ในบรรยากาศผ่านแอปพลิเคชันหรือติดตามผ่านข่าวสาร หมั่นสังเกตอาการแสดงของตนเองได้แก่ อาการไอ แน่นหน้าอก วิงเวียนศีรษะ หายใจเหนื่อย คลื่นไส้อาเจียน ควรรีบปรึกษาแพทย์ และการสวมถุงมือก่อนการจับหรือสัมผัสสารเคมี ร่วมกับการหมั่นล้างมือให้สะอาดก่อนรับประทานอาหาร เพื่อป้องกันการปนเปื้อนของสารเคมีเข้าสู่ร่างกาย ปัญหาสิ่งแวดล้อมทางด้านชีวภาพ คือปัญหาที่ผู้ปฏิบัติงานจะได้รับเชื้อ ได้แก่เชื้อแบคทีเรีย ไวรัส เชื้อรา หรือสัมผัสกับสัตว์ที่เป็นพาหะนำโรค เช่น หนู แมลง หรือสัตว์มีพิษ ปัญหาแรกที่พบก็คือเสี่ยงต่อโรคฉี่หนู และปัญหาที่สองคือถูกผึ้งต่อย ปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคฉี่หนู คือการใช้เปลือกนอกของไม้ที่มียางมาผสมกับขี้วัว ทำให้มีลักษณะเหนียว และนำมาใช้ในการอุดรอยรั่วและรอยต่อของตัวโกนผึ้ง ร่วมกับการใช้น้ำมันเครื่องผสมกับน้ำวางบริเวณที่วางรองฐานทั้งสี่ขาของโกนผึ้ง ผู้ปฏิบัติงานไม่ได้สวมถุงมือหรือสวมถุงมือเพียงข้างเดียวการแก้ไขปัญหาและการป้องกัน หนึ่ง ควรสวมถุงมือและหน้ากากอนามัยทุกครั้ง สอง หลีกเลี่ยงการเดินทางหรือสัมผัสบริเวณที่มีน้ำขัง และควรสวมรองเท้าบูทยาว สาม ล้างมือเจ็ดขั้นตอน สี่ อย่าตัดเล็บสั้นจนเกินไปอาจเกิดบาดแผล ปัญหาที่สอง ผึ้งต่อยอาจเกิดจากการชำรุดของชุดอุปกรณ์ หรือชุดคลุมที่ไม่ทันได้สังเกตทำให้มีโอกาสถูกผึ้งต่อยได้ การป้องกันและการแก้ไข หนึ่ง ตรวจสอบการชำรุดเสียหายของอุปกรณ์ สอง สวมชุดป้องกันเพื่อป้องกันไม่ให้ผึ้งต่อย สาม การรักษาผึ้งต่อยในผู้ที่ไม่มีอาการแพ้รุนแรง หนึ่ง บีบผิวโดยรอบเพื่อเค้นเหล็กในออก สอง ล้างทำความสะอาดผิว สาม ใช้น้ำแข็งหรือผ้าเย็นวางประคบ สี่ ยกให้แขนหรือขาขึ้นสูงกว่าระดับหัวใจ ห้า ถอดเครื่องประดับออก หก ไม่เกาบริเวณที่ถูกผึ้งต่อย เจ็ด รับประทานยาแก้ปวด แปด ทายาคาลาไมน์ หากในผู้ที่มีอาการแพ้รุนแรงควรรีบพบแพทย์ปัญหาสิ่งแวดล้อมทางด้านเออร์โกนอมิก ศาสตร์แห่งการทำงานเกี่ยวข้องกับความสมดุลระหว่างผู้ทำงานและงานที่ต้องทำ มีขีดจำกัดของผู้ทำงาน เช่น อายุ สภาพร่างกาย ท่าทางในการทำงาน การก้ม การเงย ปัญหาที่พบในกลุ่มคนเลี้ยงผึ้งได้แก่ สภาพอายุผู้ปฏิบัติงานที่มีอายุมากกว่า หกสิบ ปีขึ้นไป ท่าทางในการยกโกนผึ้งและถังใส่น้ำผึ้ง การยกย้ายวัสดุด้วยแรงกาย เป็นงานที่มีความเสี่ยงต่อการบาดเจ็บของระบบกระดูกและกล้ามเนื้อ ที่ส่งผลต่อการบาดเจ็บอวัยวะส่วนต่างๆของร่างกาย เช่น บริเวณข้อมือ บริเวณมือ แขน ไหล่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณหลังส่วนล่าง อันตรายจากท่าทางการยกของหนักไม่ถูกวิธี จะส่งผลเสียต่อกระดูกสันหลังโดยตรง อาจทำให้เกิดหมอนรองกระดูกทับเส้น ทำให้กล้ามเนื้อหลังและเส้นเอ็นทำงานหนัก จนก่อให้เกิดอาการปวด มีอาการปวดร้าวลงก้นกบ และปวดขาช่วงบน การแก้ไขปัญหาและการป้องกัน การบาดเจ็บจากการยกของหนักด้วยท่าทางที่ไม่เหมาะสม ทำได้โดย เตรียมร่างกายให้พร้อม เช็คสภาพแวดล้อม ประเมินน้ำหนักของวัตถุ ยกด้วยท่าทางที่ถูกต้อง สวมอุปกรณ์ลดแรงกดทับ พบแพทย์เมื่อมีอาการปวดตึง เคลื่อนไหวได้ลดลง หลังจากจบวิดีโอนี้จะมีการสาธิตการยกของด้วยท่าทางที่เหมาะสมค่ะ ปัญหาสิ่งแวดล้อมทางด้านจิตวิทยาในกลุ่มคนเลี้ยงผึ้ง พบความเครียดจากการเลี้ยงผึ้งและไม่ได้ผลผลิตตามที่คาดไว้ รวมไปถึงมีสถานการณ์ไฟป่าเกิดการลุกลามมายังพื้นที่ที่เลี้ยงผึ้ง ทำให้เกิดความเสียหาย การแก้ไขความเครียดทำได้โดยใช้เทคนิคการผ่อนคลาย เช่น การทำสมาธิ การผ่อนคลายกล้ามเนื้อ ฟังเพลง ร้องเพลง ดูโทรทัศน์ คิดในแง่บวก หรือระบายความรู้สึก ทางคณะผู้จัดทำขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ